สวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับพบกับผมเป็นเช่นเคยนะครับกับ Nobody ประกายแสงนาตีนะครับผมเราอยู่ในดีพิบัติ Nobody กับศึกดวลฮีโร่และปีศาจนะครับกลุ่มฮีโร่เป็นพิบัติได้แชมป์ไปศึกปีศาจเป็นชินาวูดได้แชมป์ไปดูไฮไลท์กันเพราะว่าวันเสาร์ไม่ได้ไลฟ์เนาะ มาทำคลิปให้ดูจะเป็นยังไงเชิญรับชมครับ
Richman Shop No 1เรื่องเติมเกม เติมเกม One Punch Man The Strongest ในราคาถูกที่สุด คุ้มที่สุด ยิ่งเติม ยิ่งลด เติมเกมในเว็บเมื่อซื้อแพ็คที่ร่วมรายการ รับไปเลย Richman Coin ใช้แทนส่วนลดได้ หรือจะเติมเกมแบบผ่อนชำระ ผ่านบัตรเครดิตที่สามารถผ่อนชำระได้นานสูงสุด 10 เดือนพร้อมบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย สามารถเติมได้ทั้งในเว็บและไลน์เติมถูก เติมง่าย เติมไว ตลอด 24 ชั่วโมง ต้อง Richman Shop เท่านั้น
Let's go เป็น Nobody ปะทะกับมูซานเฮ้ยช่วงนี้มูซันกำลังมา ช่วงนี้มูซันกำลังมา <laughs> มูซันกำลังอยู่ในฝักอยู่มาตรงนี้ระเบิดเพี้ยระเบิดเพี้ยแน่นอนครับเป็นซอมบี้แมนพี่บัสเปิดก่อนนะตรงนี้ครับ Nobody เปิดมาก่อนฮะแล้วลูกประจำตัวเป็นดวง SSR บวกเลยนะเอาเรื่องจัดๆมาเรา Transform Silver ป่าไปตรงนี้ใส่ฟูบุกิติดโล่ไปเลยฮะโอ้โหเปิดก่อนได้เปรียบจริงๆแล้วระเบิดเพี้ยซุปเปอร์ลอยได้ใช้ไปหวานเลยครับจิโกโยจิครับคลื่นพายุกระหล่มถนมถนำนำมาตรงนี้ระเบิดเพี้ยกระบองเหล็กถึงก็ติดโล่แล้วติดโล่ไปทุกตัวอันนี้ซอมบี้แมนฟาดมาตรงนี้สมเป็นรอบชิงหรือเปล่ามาดูกันถึงคิวของกระบองเหล็กหรือเปล่ามาครับเป็น buff ความเร็วให้ฟุบุกิจิโกโยจิมาก่อนตรงนี้ฮะรับแรงกระแทกยังไหวอยู่ครับระเบิดเพี้ยระเบิดเพี้ยกันมาเรายังไม่ติดโล่เลยฝั่งตรงข้ามติดโล่ทุกตัวครับหมูสันติดโล่ไปแล้ว Transform Silver ใส่แถวล่างมายังรับแรงกระแทกไหวอยู่แล้วฟูบุกิไปไหวเลยทีเดียวเชียวฮะตรงนี้เป็นกระบองเหล็กฟาดมาใส่กระบองเหล็กกระบองเหล็กยืนได้กระบองเหล็กฟาดธรรมดาใส่กระบองเหล็กกระบองเหล็กไปหวันเลยเพราะว่าติดโล่ไปนานแล้วตรงนี้เป็นกับโอ้โห จักรพรรดิเด็กครับติดโล่ไปพร้อมโดนสนามแรงบิดครับแล้วก็ระเบิดจาก ชีบาบอมมาอีกรึมเรียบร้อยหายไปแล้วเหลือแค่ อัศวินจักรกลตัวเดียวครับโอ้สวัสดีน้องเบสด้วยครับ โอเคฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับผมตรงนี้มาฟาดมา แล้วก็ยังยืนได้อยู่นะสำหรับอัศวินจักรกลและ Transform Silver ใส่อัศวินแบบนี้โอ้โหโล่น่าจะจัดฮะยืนหยัดได้ระเบิดเพี้ยเลยไม่ติดโล่นะจิโกโยจีมาพายุเฮอริเคนถล่มกระหน่ำมา ระเบิดเพี้ยกันมาซอมบี้แมนต้องลงไปนอนอีกทีนึงและเข้าสู่ turn ของอัศวินจักรกลและ Transform Silver มาตรงนี้ โจมตีเหนือขีดจำกัดเข้าสู่ turn ที่2ไปเลยครับมาครับวอรัชชาฟาดกระหน่ำซัมเมอร์เซลเปี้ยงมาโอ้โหรับแรงกระแทกไหวว่ะหมูสันนี่ใช้ ไอ้นี่อัศวินจักรกลได้แบบคุ้มค่าจัดๆนะคุ้มค่าจัดๆจริงๆตรงนี้โดนสนามแรงบิดยังยืนได้ซุปเปอร์ร้อยผมต้องกระย่ำหม่อมมามีชื่อกันมาครับ มีชื่อกันมารับแรงกระแทกยังไหวอยู่ เราจะกับพัดเด็กไปครับปิดฟิดฟิดเช็ดแว่นกันมาแล้วก็ปาสุนัขออกไป เบิ่มไปตรงนี้ระเบิดเพี้ย และเข้าสู่ turn ที่3ด้วยความรวดเร็วฮะยังไม่ล้มนะครับยังไม่ล้มง่ายๆครับสำหรับอัศวินของมูซานนะ วรัชชามา โบ้งมาตรงนี้โอ้โหสุดยอดฮะรับแรงกระแทกไหวแบบนี้ก็ไปกันต่อครับ ไปกันต่อฮะแล้วก็มาด้วย Transform Silver ผมเห็นการโล่แพ้ด้วงครับเอาเรื่องเซิร์ฟจีนเหรอ เอาเรื่องจัดๆน้องปอน ถ้าด้วงมันสุดจัดก็แพ้ ใกล้ถ้าด้วงมันสุดจัดกาโร่ก็แพ้ได้ต้องพูดอย่างนี้ มาก็ Transform Silver สวนขึ้นกลับมา ปึ๊บมาตรงนี้เรายังไม่ติดโล่เลยนะเอาเรามาลุ้นกันฝั่งของมาวุซันติดโล่ไปแล้วนะสำหรับอัศวินจักรกลโดนวอรัชชาฟาดกระหน่ำซัมเมอร์เซลอุกกาบาตชนโลกติดโล่ แล้วโลหายเลยไหมโลหายซุปเปอร์ลอยมันตั้งกระย่ำหม่อมไปตรงนี้ ลงไปนอนหรือยังระเบิดพียเรียบร้อยฮะเกิดขึ้นมาใหม่แล้ว Transform Silver ครับ ผมสุ่มการโล่อยู่ดีครับแน่นอนครับทุกคนต้องสุ่มการโล่นะครับ ไม่สุ่มการโล่ไม่ได้ครับลูกรักครับ ลูกรัก GM ครับ ตรงนี้ดึ้มมาหายเลยกลับมาอีกทีหนึ่งขอฟาดใส่แถวล่างอีกทีหนึ่งครับไหวหรือเปล่าติดโล่ไปแล้วสำหรับฟูบุกิครับแล้วเข้าสู่ turn ที่4มาตรงนี้ buff ความเร็วขึ้นมาสำหรับซอมบี้แมน ลงไปนอนไหมยังวอราชารู้เลยว่าทีมงานเอา ไล่ ulti ให้กับฝั่งของอาวุธนั่นเองครับสายอาวุธตอนรับแรงกระแทกกันไป มาครับฟูบุกิไปหวานเลยครับโอ้โหเหมือนยังไม่ค่อยได้เฉิดฉายเท่าไหร่ตรงนี้เป็นคิวของอัศวินจักรกลแท้ๆครับเกิดขึ้นมาใหม่ใจเอ๋ตัวเองแล้วปาดคืนกลับไปครับใส่แถวของอัศวินด้วยอัศวินยังไม่ติดโล่นะ มาครับปาดคืนกลับมา ตรงนี้ แล้วก็ได้ลูกไฟมาซอมบี้แมนลุกขึ้นมาได้เพราะไม่มีฟุบุกิแล้วครับฟูยังมีบทบาทไหมครับเดือนหน้าเป็นพิกก๊อตเข้าเลยครับพิกก๊อตก็จะมาแทนฟูบุกิและเป็นฝั่งฮีโร่ด้วยนะครับผมเพราะฉะนั้นฟูบุกินี่ตกงานแน่นอนนะครับพิกก๊อตนี่เหมือนฟูบุกิเลยแค่มันเอามาแทน มันดี พิกก๊อตนี่ข้ามได้ก็ข้ามนะใครมีฟูอยู่แล้วก็ข้ามได้นะ นะครับผมมันเอามาแทนเฉยๆ แต่จริงๆถามว่ามันเก่งกว่าฟูบุกิไหมมันเก่งกว่าฟูบุกินะสำหรับพิกก๊อตนะครับแต่ว่า เราไปเอาจัดเต็มกาโร่ดีกว่าครับฟู ไอพิกก๊อตมันข้ามได้นะครับมันข้ามได้ ฟูตอนนี้ ไปก่อนเพื่อนตลอดเลยจริงฮะโดนปาดไปก็เลือดน้อยแน่นิ่งครับ ปาดมาตรงนี้ turn ที่5ไปแล้วนะมาดูกันว่าหมูซานจะอยู่ถึงกี่ turn นะ ปึ๊บมาโอ้โหซอมบี้แมนถึกกว่าที่คิดครับซอมบี้แมนถึกกว่าที่คิด อัศวินจากกลไปหวานแล้วเกิดขึ้นมาบัตร Transform Silver ใส่กาบองเหล็กกาบองเหล็กติดโล่ได้หรือยังกาบองเหล็กไม่ติดโล่ครับ Transform Silver ใส่ซอมบี้แมนครับลงไปนอนก่อน ตรงนี้ลุกขึ้นมาอีกทีหนึ่งขอ buff ความเร็ว มีกอคูณ5ไหมจังหวะเนี้ยรู้สึกจะเริ่มนานแล้ว มันเหมือนจะไวแต่มันก็ไม่ไวเพราะว่ามันไม่ใช่อัศวินปาดกันไปปาดกันมานะครับเดี๋ยวเราต้องไปดูศึกดวลปีศาจด้วยนะ ที่จีน่าวูดเป็นแชมป์นะครับวอรัชชากันมา บึ้บมาไปหวานแม้วันมามากกลับมาอีกทีหนึ่ง ปาดมาตรงนี้ครับติดโล่ได้หรือยังยังไม่ติดโล่ด้วยนะ super alloy momentum กระย่ำหม่อมไปครับมิดชื่อ มาครับจักรพรรดิเด็กครับ ฟุบอ๋อโอเคครับ ตรงนี้ แล้วก็เข้าสู่ turn ที่ 6 ครับ ไปครับซอมบี้แมนจะฟาดฟันให้อาซูวินจากกลไปหวันอีกรอบหนึ่งแล้วเปี้ยงไปเกิดขึ้นมาใหม่ Transform Silver ใน turn ที่ 6 นี้ วอลลัชชามา เปี้ยงมา เรียบร้อยครับจบเกมครับ ขอบคุณมูซันครับ แล้วก็ขอแสดงความยินดีกับพี่บัสด้วยครับได้แชมป์ศึกดวลฮีโร่ไปดูกันต่อที่จินาวุฒปะทะ JG ZZ นะ ตรงนี้ มาครับ เป็นเกรวินนะ เกรวินแน่นอนครับ เกรวินฝั่งจีนาวูดได้เปิดก่อนแบบนี้ครับมีเมลซากาด้วยแล้วติด stun กันไปก่อนเพราะมีราชาใต้ดินแล้วฝั่ง JG ZZ ไม่มีราชาใต้ดินนะ นี่ฝั่งของจีนาวูดไม่เอาราชาทะเลลึกมาทำ damage ด้วยนะฮะ ราชาทะเลลึกนี่เก็บเข้าหีบไปก่อนเอาเมลสกาด UR มาแทนนะตรงนี้สกิยากากิดาวจรวดปวดข้อปาดมาตรงนี้ครับใส่ด้วงแบบเต็มๆแล้วด้วงติด stun อยู่ด้วยแล้วเมลสกาดปาดมาตรงนี้หนึ่งทีฝากเป็นแชมป์เผื่อผมด้วยโอเคครับน้องแบงค์จัดไปครับ บาจิแกนนี่ ID มีคนสานต่อแล้วนะครับบาจิแกนไม่ได้เข้ารอบศึกดวลเขตศึกดวลไร้สิ้นสุดด้วยนะฮะตรงนี้ ปึ๊บมาไปครับฟาดฟันในหมัดเดียวไม่ใช่ <laughs> ย่อยยับในหมัดเดียวไม่ใช่ ฟาดฟันปัตตภี ปาดมาตรงนี้ติด stun แล้วนีกาซานายกาลซีมแพ็กโตปึ้มมารับเลยแท็กไหวชิวครับ ไหวชิวตรงนี้ไปครับด้วงตุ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 ออร่าเชนเจอร์ไป โอ้ติดโล่ไปเลยครับแล้วพอต่อยคืนกลับมาเพราะเลือดหมดแล้วบุมบุมผ้าออร่าเชนเจอร์ มาครับจิงโจจิงโจ ฝ่าฟันฟันฝ่า ทะลุปัตตภี เกวินลูกเตะวายุทอร์นาโดโอ้โหใหญ่จริงไหม ติด stun กันไป มาครับดวงก็มาต่อยอีกทีนึงบูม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 พราว รับแรงกระแทกไหวอยู่แล้วครับนีกาซันนายเปี้ยง200 ล้านครับเกวินไปหวานก่อนด้วยซ้ำฮะ โอเซโฮโคโคนาซึโร่สวัสดีครับผม นาซึโร่ ตรงนี้เมลสกาดขอปาดมาตรงนี้ขอกังเขนมาโจมตีแบบกังเขนสนามแรงปิดปีกแรงจัดจัดสกิยากากิดาวจรวดปวดข้อปาดมาตรงนี้เกรวินไปหวานเลยหรือเปล่าครับระเบิดเพี้ยโอ้โหติดโล่ครับแล้วโล่หายไปเลยแล้วดวงมาต่อยโอเรา เห็นเจอมาโอ้โห387 ล้านแล้วดวงไปหวันแล้วดวงจินอาวุธเลือดหมดต้องต่อยไปแถวล่างก็ไปคู่เลยครับตรงนี้เกิดขึ้นมาใหม่ใจเอ๋ตัวเองครับแล้วได้ไล่ต่อยมาแถวล่างจังหวะนี้ใส่โบลอสติดโล่ครับแต่ว่าราชาใต้ดินยังยืนได้อยู่ครับโอ้โหมันจัด ตรงนี้ 7GZ เขามาจัดหนักจัดเต็มฮะ ไปครับดวงอ๋อเรา ราเชนเจอเปี้ยงไป543ล้าน damage เกวินไปหวันเลยแล้วดวงโดนย้ำกับหม่อมต่อครับตรงนี้ติดโล่ไปแล้วก็โล่หายไปทีนึงเมลสกาดขอปาดมาตรงนี้โอ้โหเมลสกาดมารับแรงกระแทกด้วงนะเนี่ยฝั่งจีน่าวูนะครับโหเซโฮโคโฮครับเพื่อความชัวร์ครับตรงนี้ไปหวันหรือเปล่าครับไปหวันแน่นอนครับเจอบูมบูมเข้าเรารามาไปเรียบร้อยครับแล้วเหลือแค่ดวงตัวเดียวครับตรงนี้แล้วติด stun กันไปด้วยจากผลของราชาใต้ดินนะเปียงมาอีกทีนึงโอ้โหไม่ได้ขยับแล้วครับอย่างนี้แล้วต้องต่อยไปแถวล่างเอาไล่ ulti บูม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 ข้าวมา แล้วโหเซโฮโคโฮครับเดี๋ยวรอดูเลยครับเมลสกาดยูอาจะทำให้ดวงของจีน่าวูดนี่ไม่ไปหวันเลยนะ ไม่ไปหวันแน่ๆฮะตรงนี้ฮะ โอ้โหดนามแรงบิดไปอีกทีหนึ่งแล้วดาวจรวดปวดข้อสกิยากาเกอือมาตรงนี้ปาดมา บอกเลยดวงเป็นกระสอบทรายบุบบุบบุบเฮ้ยแต่ดวงเลือดหมดก่อนครับดวงเลือดหมดก่อนดวงไล่ ulti คืนหรือเปล่าครับตรงนี้ดวงไล่ ulti คืนครับไปครับตรงนี้แต่ว่า ต่อให้เลือดหมดก่อนก็ไม่เป็นไรครับว่าตอนนี้ตายเกิดพอๆกันแต่มีเมลสกัดยืนค้ำอยู่นะสำหรับฝั่งของจีน่าวูนะครับ ฝากเป็นกำลังใจให้หน่อยครับ ขอบคุณมากครับนาซินเลาะเอาเรื่องจัดๆฮะ ตึบบุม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 พราวเรารา มาครับโอ้โหแล้วยัดมาต่อตรงนี้ติด stun ก็จริงแต่ว่ามีไล่ ulti อยู่นะ สำหรับด้วงครับโอ้โหไล่ ulti เยอะจัดๆครับไล่ ulti ฝั่งปีศาจแน่นอนครับสำหรับฝั่งจีน่าวูนะ เราด้วงพึ่งไปหวานนะตรงนี้แล้วต่อยใส่แถวล่างแล้วโบลอสราชาใต้ดินติดโล่แต่มีเมลสกาดยืนอยู่ข้างหน้าครับตรงนี้ใจเอ๋ตัวเองกันมาไปครับตรงนี้ โอร่ามา ไปครับโอเรารา damage ที่แท้จริง เปี้ยงไปไล่ ulti ใส่เมลสกาดอยู่แล้วครับเมลสกาดบอกขอรับแรงกระแทกไว้ละเก่า สบายเลยครับตรงนี้เมลสกาดบอกแก้ทางดวงจัดๆครับเมลสกาดบอกขอแก้ทางหน่อยเธอขอแก้ทางหน่อยเธออมตะเว้ย ตรงนี้ไล่ ulti ฟรีครับโอ้โห ใส่เมลสกาดปาดมาตรงนี้ รับแรงกระแทกแบบสบายใจ สบายใจจัดๆครับ บาดมาอีกทีหนึ่งยังยืนอยู่ได้ครับและเข้าสู่ turn ที่4ไล่ ulti จากด้วงมาก่อนแล้วบอเราราบุมบุมพาว มาครับเมลสกาดขอปาดมา นี่เมลสกาดรับแรงกระแทกข้างหน้านี่ทำให้แบบการันตีเลยนะว่าชนะแน่นอนนะฮะ ชนะแน่นอนนะฮะปาบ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 มา ดีจึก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  ปึ๊บเฮ้ยแล้วไปเขาไม่เอาเมลสกาดไป PVP กัน เพราะมันยืนไม่ได้นานขนาดนั้นหรือเปล่า แต่ว่าใส่ฝั่งปีศาจได้นะ ใครรู้ก็ช่วยตอบหน่อยแล้วกัน เนี่ยมันยืนได้นะเนี่ยมันยืนได้นะไม่ต่อยใส่ใครด้วยแล้วตัวแท้งตัว damage หลักคือยืนอยู่ข้างหลังเมลสกานะไม่ว่าจะเป็นราชาใต้ดินที่ทำ stun เรื่อยๆกับ นี่ฮะด้วงนะโอ้โหต่อยฟรีสปอร์ตแล้วอย่างนี้ต่อยฟรีสปอร์ตนะ โอ้แล้วเมลสกาดปาดมาอีกทีนึง กึบมา ได้ใช้ประโยชน์จาก ตัวที่สุ่มมานานแล้วนะ สำหรับเมลสกานะฮะตรงนี้ จึกจึกจึกจิงโจจิงโจมาครับติด stun ใน turn ที่5ครับเนี่ยฮะไปกันต่อครับเนี่ยมันติดอมตะครับโอ้โหเอาไม่ลงอยู่แล้วฮะไปหวันครับ ไปหวันหลายรอบแล้วด้วย ผมมีผมก็ไม่ได้ใช้เลยครับ เดี๋ยวนี้เจอด้วงสายคีก็ยืนไม่ไหวแล้วพี่ชาย เฮ้ยแต่เบลสกัดมันมี passive อมตะอยู่ไง รอกาโร่มายืน จัดไปครับกาโร่อีก2 เดือนนะ แต่สำหรับ พี่ก๊อตนี่ข้ามได้ก็ข้ามนะฮะ ไปครับเมลสกัดปาดมาตรงนี้ แต่คนน่าจะดูพี่ก๊อตเยอะเพราะว่าไม่ค่อยได้สุ่มกันไง ไม่ยังมา ไปครับต่อครับจิงโจจิงโจมาต่อ แล้วก็ใส่เมลสกัดมาต่อปุ๊บปุ๊บพราวเปียงโอ้ยแล้วไปหวานแล้วแต่ว่าชีวิตของดวงนั้นชีวิตของดวงนางใส ยากแท้อย่างถึงไปหวานเกิดขึ้นมาใหม่โดนไล่ ulti ดิครับจังหวะนี้โดนไล่ ulti โดนไล่ ulti มา ไปครับโอ้โหแล้วดวงไล่ ulti ใส่ราชาใต้ดิน รับเลยแทกไหวครับ แล้วก็ได้โดนตรงนี้ครับน่าจะไปหวันแล้วหรือเปล่าครับโอ้ยยังยืนได้อยู่ฮะ แล้วฝั่งของจินวุฒไปหวันครับตรงนี้แล้วก็มาครับติดไมยอทอติดโล่ไปแล้วฮะเอาแล้วไปหวันเลยครับโอ้โหเกิดขึ้นมาใหม่เกิดขึ้นมาใหม่แล้วเป็นฝั่งของ เจจีแซดบุบบุบพามาก่อน จีนวุฒสวนคืนแต่ตอนนี้ชีวิตน่าจะหมดแล้วไม่น่ามีไล่ ulti แล้วโอ้ยังมีอยู่เหรอยังมีไล่ ulti อยู่แต่ว่าเลือดหมดกันทั้งคู่จังหวะนี้ตุย ตุยไหมยังไม่ตุยขอต่อยก่อนติดอมตะอยู่นะ แล้วก็ตุยแล้วก็ตุยแล้วก็เกิดขึ้นมาใหม่เกิดขึ้นมาใหม่ใครไล่ ulti แล้วเป็นจีน่าวูดได้ ulti ก่อนครับแล้วก็น่าจะเลือดหมดแล้วเรียบร้อยฮะเลือดหมดแล้วเกิดขึ้นมาใหม่โดนย่ำไปอีกทีนึงของการไล่ ulti จากแผ่นทักษะกลยุทธ์เกิดขึ้นมาใหม่หรือเปล่าโดนไล่ ulti หรือเปล่ามาครับตรงนี้ JGZ ต่อยแต่ว่ายังมีอมตะที่ไล่ ulti อยู่ครับสำหรับฝั่งของจีน่าวูดไปครับตรงนี้ต่อยมาก็ไม่มีผลอะไรครับเพราะว่าติดอมตะอยู่ ไปครับเรียบร้อยอย่างนี้ damage ที่แท้ true ปึ๊บเรียบร้อยจบเกมก็ขอแสดงความยินดีกับจีน่าวูดนะฮะเป็นแชมป์ศึกดวลปีศาจประจำสัปดาห์นี้ครับโอเคแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันต่อในเขตศึกดวลไร้สุดประจำสัปดาห์ ที่บอกได้เลยว่ามีจีน่าวูสองคนครับ <laughs> มาดูไลฟ์ย้อนหลังไม่ก็มาดูคลิปหน้านะครับผมสำหรับวันนี้กราบขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมจริงกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจคนในการทำคลิปต่อไปด้วยขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมจริงแล้วเจอกันใหม่บ๊ายบายสวัสดีครับ
Richman Shop จัดกิจกรรม Mid Year แจกสนั่นมันกลางปี แจก Nintendo Switch 2 แค่เติมเกมบนเว็บก็มีสิทธิ์เป็นเจ้าของ แอดไลน์สอบถาม หรือดูรายละเอียดได้ที่ลิงก์ด้านล่างใต้คลิปเลย